เอา สวัสดีล่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะ ก็จะมีการผูกแขนรับขวัญนะครับ น้องไอเดีย หลังจากที่หายจากแข้งหักนะครับ มีแกะบ่ไข่นะ
นกแม่นผง
เออ แกะไข่นะไม่ใช่นก แกะนะไม่ใช่ไข่กะแกะไข่นะ เออ
อยากลุงก็เว้าไม่เป็น เรื่องว่าปัญญาเว้าแล้วมันจะดีไม่แห้งมัน
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ที่ไกลฮะ เอาออก แกะเอาไปเลย ตัวนี้นะ เดี๋ยว
อ๋อ ชื่อนี้กันยุคเปลี่ยนเหรอ
โอ้ย เอาชื่อนี้กันจะเปลี่ยนเอา
อ๋อ นั่นดีเนาะ
เล่นเลยเนาะ
เดี๋ยวเอาไปตั้งตอน
เออ ละผูกไปนี่
ผู้โลเธอกะเฮ้ย ก็เป็นยายเป็นตาผู้เดียวหั่นล่ะ
เอา ยายมันผู้เห็นเอามันดีเลือดแข็งนะ
เอาไข่ก็เจียงบ่ลอยงาม
เออ
แล้วก็มีมันเป็นคนจบคนดี มันเรียนหนังสือเก่งเด้อ เออ มันจะไปหาที่ตั้งคือเห็นมันได้เป็นเจ้าเป็นนาย
อย่าเก่งเท่านี้
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ เอา
เออ แม่นแหละ เขาอยู่ดีมีแฮง
เออ อยู่ดีมีแฮง เออ มันดีแข็งกาย เออ มันได้แข็งหักแข็งค่อย
มันเฮ็ดไปตั้งจิตตั้งจือว่าหำมาเฮ็ดเนาะได้
นี่เออ ไปหาที่หา
เจ้าคนนายคน
เออ เฮ็ดหนังสือ
อย่าดื้ออย่ามึน เอ้า
แม่งความลุงคำแล้ว
อ่ะ โอบผูกพี่ไหม เอ้าลูก
ฟังความพ่อความแม่เอง
ถูกเลย
มาพูดเนี่ย มันโอนไม่ช่วยเขา มันอย่าดื้ออย่ามึนเขาเจ้า
คือมาอ้วนคือโอบเอิญนะ ผู้ไอให้อ้วนเหมือนโอบเอื้อหน่อยนะ เพราะว่ามันกินเยอะแต่มันไม่อ้วนนะนะ
ผูกเลย ผูกเลย เออ ได้เลย เอา
เออ พาดไว้
คำเพิ่นเอามาแต่เอาลงทางเทิงลงไตมาหาบ่เห็นเนาะ
เอาเพิ่นมาทางเทิง
บ่คืออะไรตรงนี้กับ
เออ บ่เอามาแน่
เออ มันเอ็ดโลด
มันทำเป็นอยู่
แม่
เอา
อีหลาก็
ลูกพ่อแม่แบบนี้นะ
จ้ะ
ผมมีชื่อโทรศัพท์มา
เออ
จ้ะ อยู่ที่เลย อยู่ที่ทางเลย แล้วมา
บ้านก็ลูกเห็นมา อ่านคือหาหนู มาอยู่นำพ่อนำแม่นำอีป้าน้าอาปู่ตายายาย
เอามาพูดไหมฮะ หมู่นะ เอามาพูดเออไหม
พี่น้อง
มาแม่ออมมา
ออมเข้ามา มา มาผูกแขนเฮ้ยไอเดนี่ เพื่อนก็มานอนอยู่ด้วยนะครับ
อย่าดื้อ ดื้อหลาย
เอาไปออม ให้พูดไม่รู้
หนาวพอหน่อยเลยเนาะ อาจารย์มาแล้วหนาวโอ้โห
เอาไหม
กินข้างนอก
กินข้างนอกพุ้นละ กินนอกพุ้นละ
เออ กูเอาเดี๋ยวดี นี่ อย่าพาเดี๋ยวดื้อบ่อย
เออ เมื่อคืนนี้
อย่าพาเดี๋ยวดื้อ ฟังความพ่อความแม่เออ
ตั้งแต่เมื่อคืน มานอนอยู่
<laughs> นอนอยู่พี้ละ
อย่าพาเดี๋ยวดื้อ พาเดี๋ยวเฮียนหนังสือมันได้เป็น
เขาหลายๆ
เจ้าเป็นนาย
กระดูกเลยมันแข็งแรง กินหน่อย เอาข้าวหลายๆ เป็นลูกใหญ่ๆ แคลเซียมเยอะ
เออ เอา นี่พี่น้อง เพื่อนอวยพรให้เพื่อนนะครับ
ที่ใหญ่เด้อผู้สาวอะ
นี่เมื่อคืนนี้ก็พากันไม่รู้นอนกี่ทุ่มเนาะ
แคลเซียมไม่หัก แคลเซียมไม่หี กระดูกจะเปาะกินหลายประมาณ
<laughs> ยังกินหลายมามาแล้วเนาะ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากที่ทำการผูกแขนเสร็จเนาะ นะ ก็จะร่วมกันรับประทานอาหารนะครับ